สวัสดีครับวันนี้ เรื่องเล่าต้องรู้ จะพาคุณไปรู้จักเรื่องแปลกๆจากจีน ที่อาจทำให้คุณต้องขมวดคิ้วหรือหัวเราะเบาๆว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ถ้าชอบแนวนี้กดไลค์กดแชร์ไว้ได้ด้วยนะครับ นี่คือหมู่บ้านเหยเฉียวหมู่ตั้งอยู่ที่เมืองคุนหมิง ประเทศจีน หมู่บ้านแห่งนี้ มีความพิเศษคือว่าประชากรของที่นี่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนแคระ โดยจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร โดยประชากรที่มีสภาวะที่เรียกว่าคนแคระนี้พวกเขาจะหยุดสูง ตั้งแต่ในช่วงอายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีเท่านั้น พวกคนแคระจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเป็นคนธรรมดาปลูกผักปลูกดอกไม้เลี้ยงสัตว์เปิดร้านอาหารและบางกลุ่มก็ยังมีการรวมตัวกันเป็นหมู่คณะเพื่อจัดแสดงโชว์ต่างๆให้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้าน นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีสวนสนุกของคนแคระให้เล่นด้วยด้วย สาเหตุที่ทำให้คนบางส่วนในหมู่บ้านเป็นเช่นนี้ยังสรุปไม่ได้ แต่มีข้อมูลบางอย่างในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีการสันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดมาจากสารประหลอดในดินที่หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่มันมีมาก จนเกินไปนั่นเอง จึงทำให้พวกเขากลายเป็นคนแคระแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้น